สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผมโอมหรินจงเจริญรัตน์
4อันไปแล้วนะครับ มาดูอันที่5กันดีกว่าครับ กลัว ความกลัวเนี่ย อภิมหากาพย์ วายร้ายของความสำเร็จเลยนะ ผมบอกเลยนะฮะว่าความกลัวเนี่ยคือตัวดีตัวเด็ดเลยที่ทำให้เราไม่ยอม take action กลัวไม่สำเร็จ กลัวล้มเหลว กลัว เป็นเขาเรียกอะไรโดนคนตัดสิน กลัวเป็นขี้ปากของคนอื่น กลัวแล้วทำแล้วคนอื่นจะไม่รัก กลัวแล้วกลัวคนใกล้ตัวไม่เข้าใจ กลัวได้ทำแล้วรู้สึกว่าพ่อแม่จะไม่แฮปปี้ กลัวว่าถ้าทำไปแล้วจะสูญเสียกลุ่มเพื่อนบางกลุ่ม กลัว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  บางทีครับมันไม่ได้มีอะไรเป็นจริงเลย กลัวไปเอง และความกลัวเนี้ย เสียเวลามากครับ ผมมัดรวมกลมๆครับข้อ5ครับมันมาจากการกลัวล้มเหลวครับ การที่คนหนึ่งคนจะกลัวล้มเหลวได้ครับ มันต้องมีประสบการณ์อะไรมาก่อน ถึงการรับรู้ถึงความล้มเหลว มันอาจจะล้มเหลวในวัยเด็ก อาจจะไม่ได้ล้มเหลวด้วยตัวเอง อาจจะเห็นพ่อแม่ล้มเหลวมาแล้วฝังใจ เห็นพ่อแม่ทำธุรกิจล้มบ้านเจ๊ง กลัวแล้วไม่เริ่มธุรกิจใหม่แล้ว ก็เป็นไปได้ เทรดเสียมาไม่อยากเริ่มใหม่แล้ว เจ็บเจ็บมาก โดนคัดพอร์ตไปเป็น10 ล้าน ไม่ไปต่อไม่เรียนรู้ต่อละ ก็เจ็บปวดมากเช่นเดียวกัน นั่นก็คือความล้มเหลวที่เขาเลยเรียนรู้มาจากอดีตนะครับ ประเด็นคือของคนที่กลัวความล้มเหลวเนี่ย นะครับ เพราะว่าอดีตของคุณเจออะไรบางอย่างมาแล้วมันเจ็บปวด สมองก็เลยสอนว่าอย่ากลับไปหาเรื่องให้เจ็บปวดเหมือนเดิมเลย สมองเราฉลาดครับ มันพยายามทำให้เราอยู่รอดในสถานการณ์ปัจจุบันโดยไม่ต้องไปเจ็บตัวกับเรื่องที่เราพลาดแบบเดิม แต่นี่ก็คือกับดักของความสำเร็จครับ คนที่จะสำเร็จได้ต้องก้าวข้าม เสียงในหัวของตัวเองได้ ว่าอดีตไม่ได้ define อนาคต อดีตไม่ได้ตัดสินอนาคต ทุกคนพิมพ์มาหน่อยครับ อดีตไม่ได้ตัดสินอนาคตครับ ถ้าวันนี้ผมจีบผู้หญิงคนแรกแล้วผู้หญิงคนแรกปฏิเสธผม แปลว่าชีวิตนี้ผมโสดไปตลอดชีวิตป่ะ ไม่ใช่ ชีวิตจริงของคุณ ผมก็เชื่อครับว่าคุณก็จีบใคร แล้วถ้าไม่ติดคุณก็ next ใช่ไหมครับ When people say no you say next ใช่ไหมฮะ เวลาคนปฏิเสธอะไรแล้วก็ไปต่อ เวลาคุณเรียนรู้อะไรแล้วพลาดก็แค่ไปต่อ แค่นั้นเองนะครับ NLP ช่วยเรื่องนี้ได้ใช่ไหมโอ้ได้เต็มเต็มแน่นอนครับ NLP เราก็เคลียร์ความกลัวได้เข้มๆแน่นอน EHT ใช้ดีๆก็เคลียร์ความกลัวได้นะครับผม งั้นอดีตครับไม่ได้ตัดสินอนาคตครับคุณเองก็อย่าเอาตัวเองในอดีตมาตัดสินอนาคตด้วยเพราะถ้าคุณวางอดีตตัวเองเป็นอนาคต คุณ จะเป็น อะไร ก็ได้ ดีใจที่ทุกคนเก็ตด้วยนะครับผมไปต่อนะฮะ อันที่6ครับ การทำเป้าของคุณที่คุณกำลังอยากจะไปอ่ะขาดทรัพยากรผมว่าผมมาพลาดข้อนี้นะครับขาดทรัพยากรขาดทรัพยากรที่ว่ามันอาจจะเป็นทั้งเรื่องของการเงินนะครับ คุณบอกว่าคุณอยากเทรดได้พอร์ตหมื่นล้านแต่เงินในกระเป๋าคุณมีอยู่ล้านหนึ่งเงี้ยโอ้โห มันก็คือทุนทรัพย์ไม่ได้สอดคล้องนะครับทรัพยากรไม่สอดคล้องแล้วบอกว่าเฮ้ยบริษัทเราอยากจะทำเป้าสมมุตินะครับ500ล้านแต่พนักงานมีอยู่3คน จริงๆ3คนทำ500ล้านก็อาจจะเป็นไปได้ก็อยู่ที่ business model ใช่ไหมครับ อันเนี้ยสำคัญครับ ขาดองค์ความรู้และทักษะ ปีเนี้ย สำหรับผมเลยนะ คือดอกจันมาที่ข้อนี้เลยขาดความรู้และทักษะ ความรู้และทักษะนะครับ ในองค์รวมของโอมคือทั้งตัวโอมและทั้งทีมของโอมอ่ะ มันต้องมีทักษะและองค์ความรู้บางอย่างใหม่ๆ reskill ให้เร็วกว่าเดิมเพื่อแก้ปัญหาได้เร็วนะครับและมันไม่ใช่เกม one man แล้วมันเป็นเกมทั้งทีมอันนี้เป็นปีนี้ผมพลาดเรื่องนี้มากเลยคือความรู้และทักษะคน ไม่ทันกับตลาดที่มันกำลังปรับนะครับแล้วเราก็ปรับตัวกันเยอะมากแล้วก็กำลังแก้เกมกันอยู่แล้วก็สู้กันน่าดูเลยในการแก้เกมกันนะครับดังนั้นตัวคุณก็ต้องกลับมาทบทวนครับว่าปีนี้2024ของคุณอะ ที่มันไม่ถึงจริงอะ มันมีเงื่อนไขข้อจำกัดอะไรไหมบางที resource หรือทรัพยากรที่ว่าครับอาจจะไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวก็ได้นะครับอาจจะเป็น เวลา man power ของทีม นะครับ อะไรก็แล้วแต่ครับที่คุณทำ แล้วมันไม่ถึงบางทีถ้าคุณแค่กลับมาทบทวนว่าปัญหามันอยู่ที่ทรัพยากรจริงคุณปรับทรัพยากร มันก็ work ถ้าคุณเห็นว่ามันขาดที่ทักษะหรือ skill ที่คุณมาปรับที่ทักษะหรือ skill มันก็ work ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเปิดโอกาสให้ถามสักนิดหน่อยดีกว่ามา Q&A กันหน่อยไหมครึ่งทางและ Q&A หน่อย มีใครอยากถามอะไรโอมไหมครับเอาล่ะคำถามมาแล้วครับเราจะปล่อยวางความกลัวอย่างไร เรื่องแรกก่อนที่เราจะปล่อยวางความกลัวได้ครับเราต้องไปเผชิญหน้าก่อนว่าเรากลัวอะไร หาให้เจอครับว่าเรากลัวอะไรกันแน่ วิธีการในการปล่อยวางความกลัวมีเป็น หลายสิบวิธีครับผมใช้คำนี้ดีกว่า อ่ะผมไล่แบบเบสิกสุดก่อนนะฮะทำทั้งที่กลัว ฝืนพฤติกรรมตัวเองทำไปเลยทั้งที่กลัวนะครับและเรียนรู้จากผลลัพธ์2ครับ cognitive style ใช้กระบวนความคิดครับคิดหน่อยว่าเรากลัวอะไรกันแน่ความกลัวมาบอกอะไรเราความกลัวมาสอนอะไรเราจดคำถามนี้ไว้นะครับความกลัวมาสอนอะไรฉันความกลัวอยากบอกอะไรฉัน คำถามนี้สำคัญมากนะครับถัดมาครับ ใช้การสะกดจิตบำบัด พาตัวเองเข้าภวังค์พิจารณาความกลัว จ้องมัน และจินตนาการเป็นภาพให้ความกลัวนั้นมันค่อยๆสลายหายไปมันอาจจะเป็นควันดำหายใจออกก็ได้ เทคนิคที่พูดมานี่เทคนิค เป็นแบบคีย์แพงทั้งนั้นเลยนะครับผมใครเอาไปใช้นี่ก็เกิด Impact แน่นอนนะ อันที่4เอาอีกสักอันแล้วกันนะครับ คือกลับไปเจอต้นตอของความกลัวนั้นครับว่าเรากลัวอะไร แล้วย้อนกลับไปในอดีตครั้งแรกว่าจริงๆเนี่ยเรากลัวอะไรกันแน่ แล้วกลับไปสอนตัวเองในอดีตครับที่เราเคยกลัวมาต้นตอของความกลัวนั้นเราอยู่ดีๆไปกลัวมันได้ยังไงไปคุยอดีตครับแล้วเราจะเจอคำตอบโอเคไหม นะฮะ และคุณสิริมงคลครับถ้ามีโอกาสลองถามทีมงานโอมครับไปเรียนคลาสที่ชื่อว่า EQ Secret นะครับและ HEI คลิปสะกดจิตบำบัดนะครับมันก็จะช่วยเคลียร์ความกลัวได้เช่นเดียวกันไว้ทักถามทีมงานโอมได้นะครับ คุณสราวุธบอกว่าเป้าหมายไม่สอดคล้องกับทรัพยากรเข้าใจครับดังนั้นก็ต้องบริหารทรัพยากรตัวเองให้ดีขึ้นนะครับเราสามารถเคลียร์ปมในอดีตเช่นความกลัว ที่จะล้มเหลวในครั้งเดียวด้วย EHT ได้ไหมคำตอบคือได้ครับพี่เจตครับและแค่บางคนอาจจะมีความกลัวหลายอย่าง ก็อาจจะต้องเคลียร์หลายรอบ ครับ บางคนบอกเฮ้ยคุณโอมบำบัดความกลัวครั้งเดียวมันก็ควรหายแบบหายแล้วดิในความเป็นจริงคือเวลามัน ทำงานในระดับจิตใต้สำนึกมันกลัวไม่เหมือนกันครับ บางอันเราอาจจะย้อนไปแล้วไปเจอว่ามันเป็นการกลัวขายหน้า เคลียร์เสร็จแล้วแต่กลับมาเจอปัจจุบันปุ๊บด้วยความกลัวมันลดลงนะแต่มันยังไม่หายกลัว เพราะไอ้กลัวที่ว่ามันคือความขายหน้าหายไปแล้วแต่มันอาจจะกลัวกลับไปจนสมมุตินะ มันก็ต้องกลับไปแก้อีกปมหนึ่งคือกลัวกลับไปจนมันเป็นรากอันไหนแล้วค่อยๆปลดรากปลดรากนะครับมันเหมือนการปลอกเปลือก อะไรดีอะ เอาเป็นลูกอะไรดีที่เราต้องค่อยๆปอกมันเข้าค่อยๆเข้าไปอ่ะ แอปเปิลก็ได้อะนะครับ ไม่เอาเปลือกแอปเปิลไม่ชัดเจน มะม่วงแล้วกันปลูกมะม่วงออกเนาะ แล้วเวลาเรายิ่ง peel ลงไปลึกขึ้นนะครับเราก็จะยิ่งเห็นเนื้อของมันเห็นเม็ดของมันเช่นเดียวกันครับ เราทุกคน ทำดีที่สุดแล้วในทรัพยากรที่เรามีเราที่เป็นเราในวันนี้มันถูกสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน งั้น เพื่อตอบพี่เจตนะครับ การเรียนในคลาสจะทำให้เรามีเครื่องมือ แต่ความหมั่นเพียรในการขัดเกลาตัวเองด้วยเครื่องมือจะเป็นทาง สว่างของการพัฒนาตัวเองครับ มันคือเอาเครื่องมือมาใช้นั่นเองซ้อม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 นะครับ จะมีทวนสรุปทุกข้อไหมมีครับคุณวีนาเดี๋ยวทวนให้นะ โอเคขอบคุณมากครับการโค้ช EHT ก็มาแพงมากครับเยี่ยมครับทำทั้งที่กลัวโอเค หัวหอม หัวหอมหัวหอมดีครับค่อยๆพีออกมาเป็นหัวหอม สรุป4ข้อ ทำทั้งที่กลัวนะครับเอาความกลัวมาสอนเราสะกดจิตบำบัดจินตนาการความกลัวให้หายไปกลับไปเจอต้นตอของความกลัวนั้นแล้วกลับไปสอนตัวเองเพื่อขจัดความกลัว อย่างไรถ้าจะกลับไปใช่ไหมครับคือจินตนาการก็ได้ว่าเรากลับไปเจอเด็กคนนั้นที่เคยกลัวแล้วจินตนาการเราเห็นหน้าเด็กคนนั้นแล้วก็คุยกับเด็กคนนั้นสอนเด็กคนนั้นนะครับเพิ่มเทคนิคที่5ให้แล้วกันในการเคลียร์ความกลัวคืออยู่นิ่งๆเห็นความกลัวหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจทิ้งปล่อยวางความกลัวแล้วก็เช็คตัวเองใหม่ หายใจเข้า เห็นความกลัวปล่อยวางความปล่อยลมหายใจออก แล้วก็วางความกลัวทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆครับ5นาที10นาทีเดี๋ยวความกลัวก็หาย ไลฟ์นี้ปล่อยของเต็มเลยนะครับดังนั้นอย่ากลัวได้แล้วนะครับถ้ากลัวตอนนี้นับ1 2 3 4 5ลุยแล้วรีบลงมือทำเลยนะครับดังนั้น หลายๆครั้งครับคนที่ติดการกลัวมันอาจจะมี pattern ที่เรียกว่ากลัวความเสี่ยงอ่ะ พอกลัวแล้วเราขี้กลัวเกินไปอ่ะมันไม่สามารถทำเป้าได้นะครับเพราะหลายๆครั้งเป้าที่เราอยากได้อ่ะมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงระหว่างทางเนาะครับยิ่งเป้ายิ่งใหญ่ความเสี่ยงความท้าทายมันก็เยอะขึ้นใจของคุณก็ต้องใหญ่ขึ้นตามครับ และอีกอันครับคือเป็นพวกแบบนิ่ง นิ่งเพราะอะไรรู้ป่ะ คิดเยอะเกิน คำนวณนั่นคำนวณนี่มัวแต่คิดวางแผนอยู่ในโซนของ strategic zone บริหารไม่ได้ทำ execution หรือการลงมือทำวางแผนดิบดีลงตารางดิบดีบริหารทุกอย่างจัดโครงสร้าง ขาดอย่างเดียวลงมือทำ ก็ไม่เสร็จครับ เนาะ เมื่อกี้เราพูดถึงข้อ6ไปแล้วเนาะผมทวนนิดนึงนะ ข้อ1คือ เป้าไม่ชัดเจนนะครับวัตถุประสงค์ไม่ชัดเจน2การ planning ห่วยแตกนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดข้างในนะครับขาด detail ขาด action plan เลยก็ไม่ได้ประเมินเลยว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง3ครับผัดวันประกันพรุ่งนะครับเพราะว่าเรามัวแต่ delay ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำออกไปทีละนิดทีหน่อยจนสร้างเป็นนิสัยหรือสันดานของการที่เราขี้เกียจนะครับ ถัดมา รวมถึงการบริหารเวลาที่แย่ด้วยนะครับถัดมาอันที่4ครับขาด commitment ครับขาด ความ เขาเรียกว่าการตัดสินใจว่าเราจะปักธงว่าสิ่งนี้เราทำแล้วเราต้องสำเร็จนะครับเพราะหลักๆเลยแรงจูงใจภายในเราน้อยนะครับงั้นกลับมากล้าที่จะฝันนะครับจำไว้นะครับความฝันไม่มีต้นทุนจะฝันเล็กไปทำไมฝันให้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับและทำสิ่งนี้ให้มันเกิดประสิทธิภาพอย่าง ต่อเนื่องความต่อเนื่องจะทำให้คุณมี commitment อย่าหลุดไปแม้แต่วันเล็กๆนะครับวันเล็กๆนั่นคือหายนะที่ทำให้ทุกอย่างหลุดได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน5ครับกลัวความล้มเหลวหลบเลี่ยงคิดเยอะนะครับทำอะไรก็ไปไม่สุดนะครับ6นะครับก็คือทรัพยากรภายในไม่เพียงพอนะครับอาจจะเป็นทั้งการเงินอาจจะเป็นทั้งความรู้และประสบการณ์ครับงั้นตอนนี้เราพูดมาถึง6ข้อแล้วอันที่7ครับ เป็นปัจจัยภายนอก ก็ต้องยอมรับครับว่าชีวิตจริงมันมีปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ คุณมีร้านอาหารอยู่ในโซนที่น้ำท่วมขึ้นมาอย่างเงี้ยทำไง คุณทำธุรกิจท่องเที่ยวที่อยู่ในช่วงโควิด ทำไงอ่ะ ใช่ไหมครับ คุณเจอรัฐบาลที่ไม่ได้สนับสนุนนโยบายหรืออาจจะต่อต้านสิ่งธุรกิจที่คุณทำอยู่ อันนี้อาจจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้อาจจะมีคนบางคนมีเป้าเรื่องการขยายสาขากัญชา อันนี้สมมุตินะครับ อยู่ดีๆถ้ารัฐบอกว่าไม่เอาละไม่ให้ทำละ เกิดปัญหาไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเป็นต้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงเนาะนะครับ แล้วก็ปัจจัยภายนอกที่ว่าครับ ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะ อาจจะมี คนใกล้ตัวเราเสียชีวิตกระทันหันทำให้เรารู้สึกว่าใจเราฝ่อใช่ไหมครับ หรืออาจจะเป็นการ เกิดอุบัติเหตุกระทันหันนะครับทำให้ร่างกายของเราไม่สามารถฟังก์ชันได้ปกตินะครับไม่สามารถทำงานได้ปกติ หรือในขณะเดียวกันครับ ปัจจัยภายนอกก็คือคุณมัวแต่พึ่งบุคคลอื่นมากเกินไป ผมว่าผมก็พลาดข้อนี้เหมือนกันว่ะนะครับ คือการพึ่งคนอื่นมากเกินไปนะครับ โดยที่เราอ่ะ ไม่ได้รู้ว่าไอ้คนนั้นอ่ะที่เราพึ่งอ่ะเขา เล่น คอมมิชเมนต์เดียวกันกับคุณไหม นะครับ สมมุติครับคุณมี partner ธุรกิจ แล้ว partner ธุรกิจคุณบอกว่า เดือนนี้ฉันทำเป้า10ล้านนะ เขาอยู่ในทีมคุณ คุณสบายใจแล้วนะครับ ปล่อยวางแล้ว ปรากฏว่าคนนี้ ยอดยังไม่ถึง10ล้านเลย ถอดใจตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับ หรือทำไปแค่ กลางเดือนยอดขึ้นมา2ล้านปุ๊บถอดใจแล้วกูไม่เอาละ10ล้านเดือนนี้ไม่ได้ไม่ไหวละนะครับดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณไปพึ่งนะครับ ปัจจัยภายนอกเยอะเกินไปนะครับลวงเล็บว่าปัจจัยภายนอกนั้นเป็นคนที่ไม่ได้ fully commit หรือเป็นคนที่ไม่ได้แบบมีสัจจวาจาสูง ไม่ได้เป็นคนที่แบบ เล่นเต็มร้อยจริงๆอ่ะนะครับ ปล่อยมือง่าย ปล่อยเชือกง่าย ยอมแพ้ง่ายนะครับ ถอดใจง่าย นั่นก็คือความผิดพลาดของคุณเหมือนกันที่คุณไปฝากใจไว้กับคนกลุ่มนั้น
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน LINE แอดนะครับ @lifeenricher นะครับ แล้วอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับ เรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ